โอ้ย กะย่างขึ้นมากินกว่า ในกระถังนี่น่ะ บ่ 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 บ่อยากเลยกะอย่าได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่นหมดครบบ่หัวหน้าโตน่ะ สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามแลงๆ หลกกล้ายามแลงพี่น้อง ได้จักมัดแหละ ได้จักมัดแหละ
ยังอยู่ห้ามัด ก็ 140 เออ 240
2 4 6 8 10 11
เย้ ได้ 140 แล้ว
ของเฮาน่ะได้แล้ว ได้สองมัดในหั่นน่ะลอย
เด้ ป้าดำทานให้เฮาสองมัด
ป้าดำทานให้สองมัดอีกแล้ว
ไปนะ อยู่ห่างกันจักมัด สาม ได้ 15 มัดนี่ สบายดีพี่น้อง
ของเธอทอบกล้านะ เธอบ่ลูบขี้ดิน ลอยเอ้ย ป้าต่วนนะ ทอบกล้าบ่ลูบขี้ดิน เธอเฮ็ดเข้าสิติดมือเธอ ยามมื้อแลงผัดแดดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ยามมื้อแลงนะ เฮารู้สึกว่าอร่อยไปแน่ เฮาได้จักมัดละ
หลกเบิดนี่สิบ่พอ 200 ผู้บ่ เนาะ โอ้ย มันก็บ่ฮอด 200 เลยมัดกล้าปานน่ะ
สเปกะสมัดกะ
พู้นหม่องนั่ง พู้นหม่องนั่ง ต่วน บ่อนนั่น นั่งใส่กะบ่คัก เอ้า หวดกัน 240 มัดพี่น้อง พอ
ห้า หก เจ็ด น่ะ เฮาได้เจ็ดมัดเลย
พอเนาะ บ่พอก็ยังน้อย 240 มัดนี่ แล้วก็สิหลกตาลุ่มเมี้ยนสาม แดดพี่น้อง แดดแฮง เข้าฮ่มก่อน ละ มาเอาน้ำไปให้พ่อมึงกิน ตกลงใส่ผานไถซะเด้อ นั่งตดโปดอยู่รถไถ นั่งตดโปดอยู่รถไถพู้น ตกลงใส่พานไถเด้อ สามป้าหลาน หลกผู้ละ 10 มัด กฐินน่ะบ่ฮอด กฐินยังบ่ฮอด นั่งพักก่อนพี่น้อง จั่งสิลงหลกตานี่ หลกไว้ไปสาม ตัวจ้างเขาเจ้าดำมื้อนั้น มันเปื่อยน้ำพี่น้อง กล้าอ่อนแน่ก็ปานนี้ มันเป็นตุกลุกแน่ก็ปานนั้น น้ำบ่บกกะปูกัด น้ำนี่สีไพเขา ได้อีหยังอีหยา สมปีสมพันธุ์ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว บักหล่าสิไปไสลูก เอาน้ำไปให้ไผ เอาไปให้ใคร ไปอุ้มเอาลูกในกระถางนะ ไปอุ้มเอา เด้กระถางนำเฒ่าแทกนะ ไปอุ้มเอาไป พูนกระถางอยู่นำเฒ่าแทกพู้น เด้นะ ได้ 40 แล้ว สิมาเอาน้ำไปให้พ่อกิน ย่างเป็นก้าวเป็นกึ่งถ้าได้พุ้น อุ้มเอาสิชาย เก่งอาหลีลูกชายไผวะ ลูกแม่ โอ้ย สมพ่อจังเก่ง ลูกอีแม่ ลอย ลอย มา <laughs> ไม่ลอย ฮอดพอเซยได้อะ อุ้มน้ำตุกบักใหญ่ก็ได้ โอ้ ซุมเจ้าบ่แดดบ่นายเนาะ พากันยืนตากแดดเนาะ
243 มัด
240 แล้ว
มึงก็เย้ มึงก็ว่าติ 240 แล้ว
เย้
เอา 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 เอา
แต่ว่ากูมาลกคราวเดียวนะ กูก็ได้ห้ามัดตัวนี้
แม่พักผ่อนเลยนะ
เฮาก็ต้องลกห่มแล้วก่อนตัวนี้ก็ได้
ใส่ดูลอย เอาน้ำให้เอื้อยกินแหน่
มาน่ะแม่เฮ้ย เอาละผู้ละ 10 มัดได้นี่ ลอย มาน่ะแม่ ผู้ละ 10 มัดได้นี่นะ
เฮาให้ลกก่อนโลด ผู้ละ 10 มัดนะ เหลือซุมเจ้าผู้ละ 10 มัด เฮาจังสิลก
แม่นอยู่ กูก็ว่าคือกัน
<laughs> ด่วน ให้อีแม่ลกก่อนโลด ผู้ละ 10 มัดนะ เหลือผู้ละ 10 มัดจังสิลก <laughs> อีแม่ก็ 10 อีลอยก็ 10 สาแดกก็ 10 30 แล้วมันสิไปอยู่ไสวะ กะนี่ว่าไป 30 แหละ <laughs> ฮะ <laughs> อีลอยกับเรือซุมเจ้าโลกมันจังสิโลก เรือซุมเจ้าได้ผู้ละสาม เรือซุมเจ้าได้ผู้ละ10จังสิโลก
จากกูกะยาได้ร้อยให้ชูโลกก่อน
เป็ดหยีเกิบพ่อลงน้องขี้ต้มเด้อ ร้อยใหญ่น้องนางน้ำพุยนะ
พี่อยู่